อัปเดตข่าวสารสำหรับสาวกค่ายส้ม KTM นะครับ วันนี้ไป ไปไหนวะ สคริปต์ก็อยู่ในมือนะ แต่ก็ไม่รู้เรื่อง สนับสนุนโดยเครื่องสำอางตาเทวยูบอกให้รู้ว่ากูไม่ได้ใช้ อัปเดตข่าวสาร KTM สำหรับสาวกค่ายส้มนะครับ ใครที่ขี่รถค่ายส้มหรือว่าสนใจเกี่ยวกับ KTM วันนี้ผมมาอัปเดตข่าวให้ พอดีไปหาข่าววงในมาให้นะครับ ว่าปีหน้าประเทศไทยจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้าง แต่ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องนั้นเนี่ย เราจะมาพูดถึงเรื่องของ สิ่งที่ KTM ผู้ผลิตจะเปิดตัวในช่วงเร็วๆนี้ ที่เขาบอกมาว่าจะเปิดตัวเรียงกันถึง แปด อย่างนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น สอง อย่างที่จะเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับตัวรถ คือคือเทคโนโลยีที่จะเอาใส่ในตัวรถที่จะเปิดตัวนะ และอีก หก อย่างก็คือรถรุ่นใหม่ ใช่ไหมหกบวกสองเป็นแปดเออ อีกอีกหกอีกหกอย่างก็จะเป็นรถรุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวเรียงเรียงกันออกมานะครับ เรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกที่เราเพิ่งลงไปเมื่อเมื่อไหนเมื่อวานวะก็คือเรื่องของ เอ เอ็ม ที นะครับ เอ เอ็ม ที เป็น ระบบ Automate Manual Transmission ก็คือเป็นระบบเกียร์ Manual ที่ ใช้โหมด Auto นะครับของ KTM เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง โหมด ก็คือโหมด A ก็คือ Automate Fully Automate คือ บิดอย่างเดียวเกียร์ทำงานให้เองนะครับ แล้วก็อันที่ สอง ก็คือโหมด Manual เป็นตัว M นะครับ ก็คือโหมดแบบ Manual ซึ่ง Manual ของ KTM เนี่ยความพิเศษของมันก็คือว่ามันจะมีปุ่มที่ตรง hand handlebar นะครับ เป็นปุ่ม paddle shift เหมือนของรถยนต์อ่ะก็คือใช้นิ้วนิ้วชี้สะกิดหรือจะใช้ตีนเขี่ยเหมือนเดิมก็ได้นะครับ อันนี้จะมีให้ สอง ระบบ ก็อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ ส่วนเทคโนโลยีอีกอันหนึ่งที่ KTM เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันนี้แหละ ก็คือจอนะครับ คือไม่ไม่ใช่จอ มันต้องเรียกว่าจอ <laughs> เพราะจอแม่งใหญ่มากนะครับ จอเป็นแบบจอ แปด นิ้ว อ่ะจอแนวตั้งเขาตั้งชื่อว่า วี แปดสิบ นะครับ ส่วนจอแนวนอนเนี่ยจะตั้งชื่อว่า เอช แปดสิบแปด H ก็มาจาก horizontal V ก็มาจาก vertical ประมาณนั้น นะครับ ซึ่งจอนี้เนี่ยจะไอตัว วี แปดสิบ หรือจอแนวตั้งเนี่ยจะใส่ในรถของรุ่น Adventure หลายๆตัวเลยที่จะมาเปิดตัวรุ่นต่อๆไปนะครับ ส่วนตัวจอ เอช แปดสิบแปด เนี่ยก็จะเปิดใส่ในพวกรุ่น Naked กับ Sport นะครับ ก็คือ ใหญ่กว่า iPad <laughs> คือจอแม่งใหญ่มาก คุณสมบัติของจอตัวนี้ก็จะเป็นสเปคของมันนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ความละเอียด หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ ก็คือเป็นไม่ใช่ Full เอช ดี ก็คือครึ่ง เอช ดี นะ ความละเอียดของจอเนี่ยน่าจะดู YouTube ได้ แต่ใครจะดูอันนี้ก็แล้วแต่นะ <laughs> เวลาขี่รถคงไม่นั่งมานั่งดู ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นระบบ stream จากแอปมือถือไปที่หน้าจอ ตอนนี้ก็น่าจะมีหลายๆ รุ่นค่าย ค่ายรถจีนก็น่าจะนำกระแสตรงนี้ไปละนะครับ ที่เอาจอมือถือเนี่ย sync เข้าจอไปเลยก็ KTM ก็เพิ่งมา ก็ ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะ <laughs> ก็รู้กันอยู่แล้ว สมัยนี้จอก็เป็นจุดขายอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งที่เป็นจุดขายก็คือว่า อัปเดตผ่านระบบ โอ ที เอ โอ ที เอ ก็คือแบบเชื่อม sync ต่อกับ Wi-Fi Wi-Fi อะไรพวกนี้แล้วมันก็อัปเดตระบบของมันเอง นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นหน่วยความจำ สามสิบสอง กิก แรม สาม กิก เอาไว้เก็บอะไร ไม่รู้ <laughs> เก็บอะไร สามสิบสอง กิก ไม่เข้าใจมีทำไม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ไอ โอ ที คือ Internet of Things ก็คือว่ามันสามารถลิงก์พวก มือถือนาฬิกา heart ลง heart rate ใครที่ใช้ Garmin อะไรพวกนี้ผมว่าก็น่าจะ sync ได้ง่ายๆนะครับ ก็แค่เอา device ไปใกล้ๆ มันก็จะหากันเองได้ง่ายนะครับ แล้วก็เป็นระบบ eSIM eSIM ก็คือว่าสามารถเชื่อมต่อกับ network เชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายมือถือ ทั่วไปได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่ซิม ก็คือน่าจะน่าจะมีวิธี activate แหละ อาจจะแบบใส่เป็นซิม เอ ไอ เอส ดี ทง ดี แท็ก True Vision อะไรอย่างนี้ แล้วก็ จี พี เอส ในตัว Bluetooth Wi-Fi ระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ควบคุมเสียงแบบแยกแอปนะครับ สมมุติว่าเราเปิด YouTube อยู่ เราเปิดเพลง เราเปิดอะไรแจ้งเตือนมันสามารถควบคุมเสียงแยกแยกได้เข้ามาที่ Bluetooth หมวกกันน็อกเรานะครับ อันนั้นจบแล้วสำหรับเทคโนโลยี ส่วนอีก หก อย่างที่จะเปิดตัวตามมานะครับ ถ้า ใครสนใจหรือยังไม่รู้ข้อมูลว่ามันจะเปิดตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวผมอ่านให้ดูนะ อ่านให้ฟังไม่ใช่อ่านให้ดู สิบห้า ตุลาคมนะ จะเปิดตัวตัว เอส เอ็กซ์ อี สาม กับ เอส เอ็กซ์ อี ห้า ก็จะเป็นรถ Enduro วันที่ สิบเจ็ด ก็จะเป็น Freelite E ก็คือเป็นรถไฟฟ้า Enduro นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ก็จะเป็น หนึ่งสามเก้าศูนย์ Super Adventure S Evo ที่จะเปิดตัว วันที่ ยี่สิบสี่ ก็จะเป็น หนึ่งสามเก้าศูนย์ Super Adventure S ตัวธรรมดา แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนเลยจะเป็น KTM เก้าเก้าศูนย์ Duke R แล้วก็วันที่ ห้า เนี่ย ห้า เดือนหน้านะ ก็จะเปิดตัว หนึ่งสามเก้าศูนย์ Super Duke จี ที จากที่เกริ่นไปต้นคลิปเนี่ยว่าประเทศไทยจะมีอะไรใหม่บ้างนะครับ ข่าวดีก็คือว่าตอนนี้ที่ผมไป ไปแอบโทรคุยกับเขา เขาก็บอกว่าที่จะมีเข้ามาแน่ๆเลยก็จะเป็น อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ Gen สองพันยี่สิบสี่ คือมันไม่ใช่ Gen ใหม่ สำหรับต่างประเทศ แต่มันเป็นใหม่ไทยเก่าเขานะครับ ก็คือไอ้ Gen เนี้ยจะเข้ามาที่ไทยแน่นอน แล้วก็จะเป็นราคาที่เอามาสู้กับตลาด สามร้อย ซีซี ราคาเขาบอกว่ายังบอกไม่ได้ แต่พยายามจะทำราคาให้มันชนกับพวก อาร์ สาม ให้มันชนกับพวก Ninja สี่ร้อย ประมาณนั้น ก็คือจากเดิมที่ราคา KTM แม่งสูง ตอนนี้ก็จะปรับราคาลงมาให้มันสู้กับตลาดปัจจุบันได้ในราคา สามร้อย ซีซี ซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับ คนที่อยากเข้าถึงไอ้ค่ายส้มเนี่ยก็จะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ย ก็จะมีตามเข้ามาด้วย สำหรับสาย Enduro ก็จะมี Six Day นะครับมี Six Day เข้ามาเป็น Six Day Gen น่าจะ Gen ยี่สิบสามถึง Gen ยี่สิบห้า ไม่แน่ใจว่าตัวไหนเข้ามา ก็น่าจะเข้ามา อันนี้เข้ามาอยู่แล้ว เป็น Six Day นะครับ แล้วก็จะเป็น Duke แปดเก้าศูนย์ Adventure Duke แปดเก้าศูนย์ อาร์ แล้วก็ เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure ที่จะเข้ามา แต่อีกหนึ่งตัวที่บอกว่ายังไม่แน่ใจว่าจะเข้าไทยหรือเปล่า ก็คือตัว อาร์ ซี เก้าเก้าศูนย์ นะครับ ตัวเนี้ยที่จะเป็นตัวเอามาชูโรงในสายของสปอร์ต เพราะว่า KTM ห่างหายวงการสปอร์ตในประเทศไทยไปนานมาก ตั้งแต่ ตัวตัวแรกและตัวเดียวที่มีในประเทศไทยก็คือ อาร์ ซี แปด นะ น่าจะเป็น สิบ ปีแล้ว จนถึงตอนนี้ KTM ก็ยังไม่มีรถสปอร์ตคลาส ซี ซี สูงๆเลย ตอนนี้ปีหน้าเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเอาตัว อาร์ ซี เก้าเก้าศูนย์ เข้ามานะครับ ซึ่งตอนนี้ยังเป็นเป็นข่าวภาพหลุดอยู่ที่เป็น fairing เหมือนเอ่อเอา cardboard เขาเรียกว่าอะไรกระดาษลังแปะๆมา <laughs> เหลี่ยมๆเออ
ลายม้าลาย
เออลายม้าลายเออนั่นแหละ ตัวนั้นแหละน่าจะเข้าไทยนะครับ ถ้าตัวนั้นเข้าไทยแล้วราคามาอย่างที่เขาตั้งใจว่าจะเอามาสู้กับตลาด คือรถออสเตรียรถเอาอย่างนี้ดีกว่ารถยุโรปแต่ราคาญี่ปุ่นอ่าเขาบอกว่าประมาณนั้น ถ้าเข้ามาเป็นราคานั้นจริงก็ผมว่า ก็น่าจะทำให้ตลาดของ Big Bike ในประเทศไทยสนุกขึ้นนะครับ ส่วนใครที่กำลังกังวลว่า ศูนย์ service จะเป็นยังไง เพราะว่า KTM เนี่ยมันเข้าๆออกๆผู้นำเข้าใหม่เขาก็บอกว่าเรื่องเรื่องบริการหลังบ้านเนี่ยหรือบริการเรื่องอะไรเนี่ยตอนนี้ทำได้เป็นปกติแล้ว นะครับ ส่วนเรื่องศูนย์ service ก็น่าจะมีการพัฒนาอะไรใหม่ๆ มีนโยบายอะไรใหม่ๆมากขึ้น ซึ่งก็ต้องของแบบนี้ก็ต้องดูกันไปยาวๆนะครับว่าจะเป็นยังไงในอนาคต แต่เชื่อว่าสดใสแน่นอนสำหรับค่ายส้ม นะครับสาวก KTM ก็ ยินดีด้วยนะฮะเพราะว่าคุณจะมีรถใหม่ๆให้ขี่ สำหรับคลิปนี้อย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะว่าสนับสนุนโดยเครื่องสำอางตาเทลยูบอกให้รู้ว่ากูไม่ได้ใช้ดูหน้ากูด้วย <laughs> สวัสดี